สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับท้าวเงาะผู้หากินหมานนะครับวันนี้พาพี่น้องมาเลือกเอางัวงามครับราคาถูกๆราคาเกษตรกรจับต้องได้ครับวันนี้พบกันอยู่ที่พิกัดอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามเหมือนเดิมครับสำหรับคนที่อยากได้งัวราคาเบาๆราคาบ้านๆครับพี่น้องบ่เสียเวลาครับทักทายกับพอสงัดครับผมพอสงัดสวัสดีครับผม
ครับ ครับสวัสดีครับผมสวัสดีอ่าช่องท้าวเงาะ
ครับ
เอฟ ซี ของของช่อง เอฟ ซี ของคอกหมอลำสงัดที่ติดตามเป็นประจำแล้วก็ที่ให้กำลังใจชมมาตลอดแล้วก็อุดหนุนนะครับ
ครับผม
วันนี้นำเสนอพี่น้องงัวหลักตั้งแต่ สี่พันห้า นะครับ
อ่าตัวละสี่พันห้า
สี่พันห้า ก็มีครับคู่หนึ่ง
เอาแบบถูกๆเลยดิพ่อ
กำพร้านะครับ
โอ้เป็นงัวกำพร้าเอาพี่น้องเอาไปไถ่ชีวิตแล้วก็ถือว่าได้งัวราคาเกษตรกรไปเลี้ยงเนาะ
งัวกำพร้า ชุดหนึ่งคู่หนึ่ง ครับผม ครับ
พิกัดบ้านได้พ่อ
บ้านกกอกบัวมาศตำบลบัวมาศอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามครับ
ครับผมการรับประกันตำหนิกับสากลทั่วไปภายนอกภายในหนึ่งเดือนเลย
หนึ่งเดือนครับ
ครับการขนส่งกันแล้วแต่ราคาที่คุยกันเนาะแต่ละตัวอาจจะบ่เหมือนกัน
แต่ละตัวแต่แต่ว่ามาตรฐานทั่วไปน่าจะเป็นน่าจะเป็นส่งส่งฟรีร้อยโล
เอาส่งฟรีร้อยโลเนาะอ่ะเบื้องต้นคือส่งฟรีร้อยโลทุกตัวเลย
ครับ แมนแมนครับ
ครับผมแต่ว่าอยู่ที่ว่าคันเอาหลายก็คุยกันอีกทีนึงเอาหลายตัวก็อาจจะส่งฟรีไกลกว่านั้น
ครับครับ ครับ ครับ
ครับแต่ว่าก็ส่งได้ทั่วทุกภาคเนาะภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ออกตกได้หมดเนาะ
ครับส่งให้พี่น้องทุกภาคนะครับ
ครับผม
ช่องทางการติดต่อก็
เบอร์โทร
ศูนย์เก้าสาม สองสามห้า ศูนย์สี่เจ็ดศูนย์
ครับผม
เบอร์นี้เป็น ไอ ดี ไลน์นะครับแล้วก็ Facebook หมอลำสงัดงัวงาม
ครับผม
ครับผม
เอาไปตัวแรกแหกมันเอาตัวใดพ่อ
เอาเอาแม่สาวหน่อยงามๆครับ
เอาแม่สาวสวยๆนี่แดงๆครับพี่น้องผู้ใดอยากได้เป็นแม่บอกแม่พันธุ์มาแดงดีแท้
ครับ ครับ ครับ
หนามันโอ้มันหมุนดินมาหน่อยเนาะ
นามนดินครับ
อ่าเป็นดีพี่น้อง
ลูกสาวสามหนึ่งครับ
ลูกสาว เค เอฟ สามหนึ่งอายุได้เท่าไหร่พอตัวนี้
ครับ อายุประมาณสิบห้าสิบหกเดือน
ประมาณสิบห้าสิบหกเดือนแต่ว่าแดงดีนะพี่น้องแดงดี
ครับ โอแดงนางหนาครับ
หุ่นดีเลยล่ะ
ครับ
แข้งขาดีสีดีสูงประมาณร้อย
ร้อยสามสิบห้าได้เยอะหรอครับ
ร้อยสามสิบห้าบวกบวกครับพี่น้อง
ครับ
อายุก็สิบพ่อปีไปพอตัวนี้
อ่าสิบสี่สิบห้าเดือน
ประมาณปีเศษเนาะ
แม่นครับ
สิบสี่สิบห้าเดือน
ครับ
พี่น้องไปอยากได้งัวสาวเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ราคาได้พอปล่อยเลยก็ได้พอปล่อยเลยก็ได้
ราคา คือหมื่นเก้ากับห้าร้อยครับ
หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาท
ส่งฟรีร้อยโลครับ
ตัวนี้ส่งฟรีร้อยโลอ่ะใครอยากได้เป็นแม่บอกแม่พันธุ์เป็นงัวสาวครับหนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยอันนี้เป็นราคาขายเลยพ่อ
ครับ ครับ ราคาขายนะครับ
ครับผมอ่ะพี่น้องโอ้หนังกำลังมาอีกหลายตัวพี่น้อง
น่าจะเอาน่าจะเอาชุดชุดนั้นน่ะดื้อ
อ่าชุดนั่นแหละดีว่า <laughs> อ่ะพี่น้องเดี๋ยวจะมาทายตัวต่อไป
อ่าดื้อครับ ครับ
อ่าเบื้องต้นนี้แหละครับหนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทเป็นราคาขายรวมส่งฟรี
ครับ
หนึ่งร้อยห้าหนึ่งร้อยกิโลเมตรแรก
ครับ
หนาที่เพิ่นขาวๆนี่บ่แม่นหนาแดนนะพี่น้องเพิ่นเอ่อ
ถึงดิน
เพิ่นเป็นดินเลนดินครับพี่น้องเลนดินมา
ครับ ครับ
ครับนี่ อ่ะเห็นหมูแล้ว
เอาเอาชุดนั่นครับ
เอาทุนนั่นเลยเนาะมา
ครับตัวตัวเมาแดงครับ
ตัวเมาแดง
ลูกสาววิโก้ครับ
อ๋อตัวนี้เนาะ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวให้มันหยุดกันครับพี่น้องอ่ะพี่น้องชมตัวต่อไปสำหรับคนที่อยากได้เอาราคาเบาๆราคาถูกๆเป็นสาวหน่อยกับนุ่มหน่อยกำพร้านะพ่อเนาะ
ครับ
โอ้อายุก็สิบ่ทั้งหลายแล้วพี่น้องเบิ่งเอาอายุก็สิสามเดือนสี่เดือนตัวแม่ตัวใหญ่นี่เป็นตัวแม่
เป็นตัวแม่ครับ
ผู้น้อยแม่มันไปใส่พ่อ
แม่มันขาหักตา
โอ้แม่มันขาหักพี่น้องแต่ว่าตัวดี
เพิ่นเอาเขาลงเชือด
อ๋ออันนี้ยกคู่ว่าพ่อหรือจังได
แต่ว่า น่าจะไปยกคู่
เนาะ
ครับ
สองตัวเลยเนาะ
ครับ
อ่ะพี่น้องตัวแม่กับตัวผู้สองตัวแดงๆเบอร์สองนี่ราคาเท่าไหร่พ่อ
ครับ เก้าพันห้าครับ
สองตัว
ครับ
เก้าพันห้าร้อยบาท
ครับ
ตัวผู้ตัวแม่พี่น้องเอาทำบุญไถ่ชีวิตแล้วก็ได้งัวไปเลี้ยงตัวดีนะครับพี่น้องตัวผู้นี่ก็ตัวดีครับนี่เก้าพันห้าร้อยบาทส่งฟรีร้อยโลเนาะส่งฟรีร้อยโลเดี๋ยวบัดนี้
มันสิได้บ่ล่ะครับ
<laughs> ที่ไหนมาละ
ต้องเว้ากันครับถ้าพี่น้องมัก
จึงบอกกันเนาะ
ครับ
อ่ะพี่น้องสองตัวเก้าพันห้าร้อยบาทถ้าแยกคือสิบ่ได้แยกเนาะแยกบ่
ครับ ก็คันแยกก็แยกครับ
แยกตัวแม่เท่าไหร่ครับ
ตัวแม่น่าสิเป็นหกพันห้า
ตัวแม่หกพันห้าตัวผู้ล่ะ
ตัวผู้สามสามพันห้า
ตัวผู้สามพันห้าอ่ะพี่น้อง
ค่ารถออกเอง
ตัวผู้สามพันห้าเด้อพี่น้องนี่สามพันห้า
โอ้ ลูกหลอดอย่างดีเด้เนี่ย
ผมว่าน่าจะทับหลอดแล้วครับพี่น้องสามพันห้า
เอออนาคตพอพันธุ์เด้นี่
เพราะว่าเลี่ยมโตมันดีเนาะ
กินอาหารเป็นแล้วนี่
กินอาหารเป็นแล้ว
แม่นครับ
อ๋อกินหญ้าเป็นไปนี่
กินหญ้าเป็นแล้ว
กินหญ้าเป็นพี่น้องสามพันห้าตัวแม่หกพันห้าอ่ะรวมกันมันจะเป็นหมื่นแต่ถ้ายกคู่กับเก้าพันห้าอ่ะราคาเบาๆเลยอ่ะชุดต่อไปครับอ่ะตัวต่อไปตัวที่สามพี่น้องโอ้อันนี้ก็แม่สาวหนาดี
เรียนอ่ะ ครับ ครับ
แดงบูทครับหนังหนามาจากคอกกับตัวแรกบ่พอตัวนี้
แม่นครับ
โอ้พี่น้องยกคู่กับเบอร์หนึ่งได้เลยครับตัวนี้เพราะว่ามันเหมือนกันเลยโครงสร้างสูงร้อยสามสิบห้าหนังหนาอายุก็สิบสิบสี่สิบห้าเดือนนะพ่อเนาะ
สูสีกันครับ
สูสีกันพี่น้องเบิ่งเนื้อหนังต้นโตใครอยากได้งัวแม่สาวสวยๆอ่ะโบดโบดครับพี่น้องสีสองฝั่งเหมือนกันบ่พ่อเอาหางลามดี
เหมือนกันครับ
ครับพี่น้องโคนหางใหญ่อ่ะพี่น้องตัวนี้เป็นลูกสาวของวีโก้สองล้านมาจากคอกเดียวกันกับเบอร์หนึ่งครับสวยๆอายุสิบสี่ สิบห้าเดือนสูงประมาณร้อยสามสิบห้าสีสองฝั่งเหมือนกันตัวนี้ราคาได้พ่อ
ราคาหนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยซ้ำกันกับเบอร์หนึ่งครับ
ราคาเดียวกันเลยเนาะกับเบอร์หนึ่งครับพี่น้องหนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทครับเป็นแม่สาวสูงประมาณร้อยสามสิบห้าเครื่องเพศดำนะครับติดโบสครบเครื่องอนาคตแม่บอกแม่พันธุ์ครับพี่น้องสวยๆเลยเป็นราคาขายเลยป่ะพ่อ
ครับ เป็นราคาขายแต่ว่าก็ก็
ก็คุยกันได้
คุยกันได้นะครับ
ครับ ลดหน่อยลดหลายอยู่ที่ระยะทางความเนาะ
แม่นครับ ครับ
มาคังกันเลยครับพี่น้องสวยๆเลยหนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทเอาไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ตำหนิบ่มีนะครับเนาะ
มีตำหนิครับ
อ่าแข้งขาดีเชื่องดีครับพี่น้องนี่จับได้บายง่ายครับเอาราคาเบาๆราคาเกษตรกร อ่ะตัวต่อไปครับพี่น้องสำหรับคนที่งบว่าหลายครับพี่น้องอันนี้ก็เป็นงัวสาวน้อยแดงโบดดี หัวหางามดีอายุประมาณเท่าไหร่พ่อตัวนี้
อายุประมาณหกเดือนเจ็ดเดือนครับ
ประมาณหกเดือนเจ็ดเดือนแต่ว่าเลี่ยมโตดีครับพี่น้อง
ครับ
เอาซื้อเป็นเงินเก็บเงินออมได้ เบิ้งกระดูกแข้งขาครับ สีสองฝั่งเหมือนกัน ราคาได้พอตัวนี้
ราคา เก้าพันห้าครับ
เก้าพันห้าร้อย บาท
ครับ
เอาแบบถูกๆครับสำหรับคนงบบ่หลาย ซื้อไว้เป็นเงินเก็บเงินออมได้ครับ เลี้ยงไปบ่โดนก็ถ้าเป็นสาวแต่เป็นงวดทองก็อีกราคาหนึ่งเนาะ
ครับ
ครับก็ก็สิสองหมื่นกว่าเนาะเก้าพันห้า ราคานี่ส่งฟรีร้อยโลบ่
อ่า บ่ไกลก็ส่งฟรีแต่ว่า
บ่ไกลก็ส่งฟรีเอาไปมาบ่ไกลส่งฟรีพี่น้องหรือเป็นนางพานก็ส่งฟรีได้เนาะ
แม่นครับ ครับ ครับ
เก้าพันห้าร้อย บาทวัวสาวประมาณหกเดือน
ครับ
อ่าชุดต่อไปครับ พี่น้องอยู่ใกล้ๆกันเอาเป็นงัวงามพี่น้องงัวงามสายพัฒนา กับเจ้าของตัวเนี้ย ยังไม่มีเจ้าของเนาะมันอ่า
บ่มีเจ้าของครับ
รุดจองรุดจองพี่น้องตัวนี้ตัวอื่นไปเบิดแล้ว
หลุดจองคลิป หลุดจองคลิปที่แล้วครับ
ที่ว่ามาจากคอกงัวงาม
ครับ
ทำเขาให้เรียบร้อย
ครับ
ตัวนี้งัวสาวจักเดือนพอ
งัวสาวประมาณปี ปีแน่ๆเด้ครับ
ปีบวกๆเนาะปีกว่าๆเนาะ
ครับ ครับ
อ่ะอีบโดนกระไดทับพี่น้องเลี้ยงให้ให้มันสมบูรณ์ครับอีบโดนกระไดทับแล้ว
ฉีดยาให้เรียบร้อยครับ
สูงประมาณร้อยเท่าไหร่พอตัวนี้
ร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบเจ้าของเก่าเพิ่นแบบเลี้ยงถิ่มเลี้ยงความพี่น้องเพราะราคาคือกับปล่อยถิ่มก้อยขว้างจากงัวงามก็กลายเป็นงัวจอย
ครับ ครับ ครับ
พี่น้องซื้องัวจอยเอาไปคุ้นเอาอ้วนมากก็เป็นราคาใหม่ ราคาใดพ่อ
ราคาตัวนี้เปิดอยู่ หมื่นสามพันส่งฟรีร้อยโลครับ
หนึ่งหมื่นสามพันบาทส่งฟรีหนึ่งร้อยกิโลเมตรแรกครับอันนี้คืองัวสาวเด้อพี่น้องราคาถูกกว่างัวน้อยครับหมื่นสามเป็นราคาขายเลย
ครับ ครับ
หรือถ้าว่าไกลก็ต่อรองได้ครับพี่น้องนี่ส่งฟรีหนึ่งร้อยกิโลเมตรแรกอ่ะชุดต่อไปครับ พาพี่น้องชมตัวต่อไปเป็นแม่สาวตัวใหญ่เลย หนังหนา เป็นแม่สาวจักเดือนพ่อตัวนี้
แม่สาวประมาณสิบหกเดือน
สิบหกเดือนเอาอีกบ่กี่เดือนก็ได้ผสมพี่น้อง
ครับ แม่นครับ
อ่ะยาวดีหนาดีขาใหญ่ สูงร้อยสี่สิบเนาะ
ร้อยสี่สิบบวกลบครับ
ประมาณร้อยสี่สิบบวกลบครับพี่น้องเป็นงัวสาวใกล้จะได้ผสมแล้ว
ครับ ครับ
เอาไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์สีสองฝั่งเหมือนกันนะครับสีสองฝั่งเหมือนกันเลย
ครับ ครับ
อ่ะจับได้ใบได้ครับพี่น้องเป็นงัวสาวเป็นเครื่องอมเนาะพ่อเนาะ
ครับผมครับ
สำหรับคนที่อยากได้งัวแม่สาว ตัวนี้ราคาได้พ่อ
หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยครับ
หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยบาทพี่น้อง
ส่งส่งฟรีร้อยโลครับ
ส่งฟรีอีกร้อยโล
ครับ
เอาพี่น้องเป็นราคาเนื้อแล้วครับพี่น้องเป็นราคาเนื้อเลย หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย ราคานี้ รวมส่งฟรีหนึ่งร้อยกิโลเมตรแรกแต่ส่งได้ทั่วไทย เป็นราคาเนื้อแล้วพี่น้อง
ราคาเนื้อได้
ราคาเนื้อเลยครับพี่น้องไปซื้อไซกับราคานี้แหละพี่น้องแต่ว่าเป็นราคาเนื้อแต่ว่าอาจจะบ่ได้ตัวดีปานนี้
ครับ
อ่าชุดต่อไปครับ เดี๋ยวชุดต่อไปนะครับพี่น้องเอาสำหรับคนที่อยากได้ งัวผูก็มี
ครับ
โอ้ผูรอตัวนี้
ผูรอครับ
เอาไปอนาคตพอพันธุ์พอคุ้มฝูงได้
คุ้มฝูงได้ครับ
อ่ะใครมีงัวไทยงัวหลายๆพี่น้อง ตัวนี้ลูกพ่อได้แล้วพ่อ
อ่าลูกหลอดอยู่
ลูกหลอดเนาะ
อ่าแต่ว่าเป็นเพิ่นมีสองใบให้แต่
อืม
สติงเล่กับมาทาดอร์
ครับผมแต่ว่าบ่แน่ใจว่าเป็นพ่อใดเนาะ
แม่นเพราะว่าเพิ่นว่าเพิ่นผสม
เป็นผสมสองเทีย
สองเทื่อนะ
อ๋อจักเดือนแล้วพ่อตัวนี้
อ่างัวตัวนี้สิ สิ เก้าเดือนสิเข้าสิบเดือนแล้ว
เก้าเดือนจะเข้าสิบเดือนสูงประมาณร้อยสามสิบเนาะ
แม่นครับ ได้ร้อยสามสิบอยู่ครับ
เอาราคาไหนพ่อตัวนี้
เปิดอยู่หมื่นสอง
หมื่นสองพี่น้องหมื่นสองราคาเนื้ออีกแล้ว
ครับ ครับ
ครับหมื่นสองสูงร้อยสามสิบ
ครับ
ราคานี่ก็ส่งฟรีคือเก่าร้อยโล
ส่งฟรีร้อยโลครับ
ส่งฟรีหนึ่งร้อยกิโลเมตรแรกครับหมื่นสอง
เนื้อหนังหนา ครับ
ตัวดีนะครับพี่น้องเป็นเป็นรู้สึกว่าเป็นหุ่นสมส่วนครับขายาวครับเนื้อหนังต้นโตดี แม่เพิ่นกับตัวใหญ่นะครับตัวนี้
ครับ
แม่เพิ่นกับตัวใหญ่อ่ะเดี๋ยวพาไปชมแม่เลยครับผม
การระวังเลย
อ่ะพี่น้องตัวสุดท้ายเป็นแม่เท่าโบสครับพี่น้องอันนี้เป็นแม่เพิ่น
ระวังจัด
อ่ะพี่น้องอันนี้เป็นแม่เท่าโบสครับ หนาใหญ่เลยพ่อเนาะ
ครับ
เป็นแม่ตัวไอ้ลูกผูเมื่อกี้นะครับพี่น้อง ตัวนี้พ่อว่าท้องติ
ท้อง
ท้องกี่เดือนพ่อ
สี่เดือนครับ
สี่เดือนประกันท้อง
ครับ ประกันท้อง
ท้องพ่อใดครับตัวนี้
อ่าท้อง เค เอฟ หกแปด
ท้อง เค เอ หกแปด สี่เดือน โอ้หัวหางหลากดินเลยครับพี่น้องสีสองฝั่งเหมือนกันนะครับสีสองฝั่งเหมือนกันเลยครับไม่มีจุดมีด่างมีแป้ว
ครับ
พ่อพ่อห้องไปเจ้าบาทครับตัวนี้
เปิดอยู่ สองหมื่นเก้าพัน
สองหมื่นเก้าพันบาทเอาราคาถูกๆครับอ่ะพี่น้องอันนี้ราคาเปิดนะพ่อเนาะ
ครับราคาเปิดครับ
สองหมื่นเก้าพันต่อได้ป่ะพ่อตัวนี้
ต่อได้ครับ
อันนี้ต่อรองได้ส่งฟรีหนึ่งร้อยกิโลเมตรแรก
ครับ
อ่าท้องท้องพ่อได้ก็พ่อ
ห้อง เค เอฟ หกแปด
เค เอ หกแปด มีใบมีหลอดครับ
มีใบมีหลอดครับ
สองหมื่นเก้าพันบาทครับพี่น้อง เป็นราคาห้องต่อได้ส่งฟรีหนึ่งร้อยกิโลเมตรแรก
ครับ
แต่ส่งได้ทั่วไทย
ครับ
สำหรับคนไหนที่อยากได้สายท่อโบสอ่างๆพี่น้องนั่น ลูกลูกตัวนั่นน่ะเป็นให้ผูเนาะ
แม่นครับ
อ่าพี่น้องตะเกามันสิขันกันเนาะ
ครับ
อาจจะเป็นตัวแม่กันได้พี่น้องไปรุ่นเอารุ่นเพศเอาแต่ว่านี่คือประกันทองนะครับพี่น้องประกันทอง
ครับ
สองหมื่นเก้าพันบาทครับเป็นราคาร้องต่อรองได้ เบิร์ดไปพอมาเนี่ย
อ่ายังยังอีกตัวหนึ่งอยู่
เอาอย่างอีกตัวหนึ่งเนาะอ่ะเดี๋ยวไปชมกันเลยครับผม
แม่สาวน้อย ครับ
อ่ะตัวสุดท้ายพ่อว่าแถมมาแล้วครับว่าสาวครับหนังหนา ขาใหญ่ ตัวนี้ยักเดือนแล้วพ่อ
ตัวนี้ สิเข้าปีแล้วครับ
ที่เข้าปีเนาะสูงประมาณร้อยสามสิบบวกๆตัวนี้จะบาทพอราคา
ครับ ราคาเปิดอยู่หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยครับ
หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยบาทอันนี้คือราคาร้องนะครับพี่น้อง
ครับ ครับ
ราคาห้องต่อรองได้ไม่ไกลส่งฟรี ครับเป็นแม่สาวสวยๆอายุประมาณปีหนึ่งสูงร้อยสามสิบครับพี่น้องเป็นบ่ต้องเป็นเสือกปานไหนครับผม นี่โคนหางไงครับเครื่องเพชรดำครับปิดโบส วันนี้มีหลายตัวนะพ่อเนาะสำหรับผู้ใดอยากได้งัวทองก็มีอยากได้ลูกกำพร้าราคาเริ่มตั้งแต่ตัวละ สามพันห้าร้อย พี่ละน้องพี่น้อง นี่เลือกเอาเลยหรืออยากได้งัวหัวโลนสายพัฒนาก็ถูกๆสุดท้ายฝากเบอร์พี่น้องได้พ่อ
อ่าพี่น้องเบิ่งเบิ่งแล้วเนาะอยากสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับอ่าที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สาม สอง สาม ห้า ศูนย์ สี่ เจ็ด ศูนย์ เบอร์นี้เป็นเป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์ นะครับแล้วก็อ่าทาง Facebook หมอลำสงัดงัวงามเป็นภาษาไทยครับอ่าบางตัวก็ก็ต่อได้ทุกตัวอยู่แต่ว่าน้อยหลายอยู่กับอ่า
ครับ ระยะทางเนาะ
ระยะทางการขนส่งเพราะว่า
ครับผม ครับผม
เพราะว่าการขนส่งนี่กิโลละสิบห้าสิบหกบาทซึ่งมันก็แพงอยู่เนาะ
ครับผมแต่ว่าก็คุยกันได้ครับผม
คุยกันได้ครับ
ครับผมอาสำหรับคลิปนี้โชคๆมันครับผมสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับผม